คือพอถึงช่วงนี้ของทุกปีเนี่ยไม่ใช่แค่ตรงกรุงเทพนะครับแต่พื้นที่ภาคเหนือก็จะมีปัญหาเรื่องของหมอกควันไฟป่าแล้วก็ฝุ่น
ค่ะ
PM 2.5 ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าสาเหตุแหล่งกำเนิดฝุ่นเนี่ยมันจะต่างจากของกรุงเทพ ในส่วนของภาคเหนือเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเผาคุณผู้ชม ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะครับหลาย ๆ จังหวัดเลยเขาร่วมกัน Kick Off การรณรงค์หยุดเผา เพื่อจะแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันแล้วก็ฝุ่น PM 2.5 พาไปดูที่จังหวัดลำปางกันก่อนครับเนี่ยเขารวมพลังมวลชนกันนะมาจากหลายภาคส่วน ทั้งข้าราชการรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทหารก็มาตำรวจก็มี แล้วก็พี่น้องประชาชนร่วมกันกว่า 700 คนเลยนะครับ มารณรงค์ประชาสัมพันธ์แก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็ก ด้วยการงดเว้นการเผาทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเผาในที่โล่ง เผาในพื้นที่ป่า หรือการเผาขยะวัชพืชสิ่งเหลือใช้ทางการเกษตร โดยเขาตั้งวิสัยทัศน์ไว้คือ คนลำปางร่วมใจสร้างฟ้าใสไร้หมอกควันนะ จากลำปางเราไปดูที่จังหวัดแพร่กันบ้าง ที่นี่เขาก็ Kick Off รณรงค์หยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ที่นี่ไม่ให้เผาแล้วจะไปทำยังไง เขาก็สาธิตด้วยฮะการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเนี่ยว่าถ้าไม่เผาจะทำอะไรแทน เขาบอกว่าเป็นการกระตุ้นให้บรรดาพี่น้องเกษตรกรตระหนักถึงผลกระทบจากการเผา แล้วจะได้ปรับเปลี่ยนวิธีการทำเกษตรมาเป็นแบบปลอดการเผาแทน อย่างเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเนี่ยเอามาทำให้เป็นประโยชน์ได้ ฟางแบบนี้ครับเขามาเอามาอัดเป็นก้อน หรืออย่างใบไม้ก็เอามาขึ้นรูปเป็นภาชนะ พวกนี้มันสามารถขายได้ มันก็จะกลายเป็นว่าสร้างรายได้ได้อีกทางหนึ่ง คือได้เงินเพิ่มด้วย แล้วก็ไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ จังหวัดแพร่เขาได้กำหนดห้วงเวลาห้ามเผาเด็ดขาดตั้งแต่ 15 กุมภาพันธ์ ไปถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ สลับไปดูอีกจังหวัดหนึ่งก็คือจังหวัดตากครับ เป็นอีกหนึ่งใน 17 จังหวัดในภูมิภาคภาคเหนือที่เจอกับปัญหาหมอกควันไฟป่ารุนแรงก็ไม่แพ้จังหวัดไหนเช่นเดียวกัน วันนี้เขาก็ปล่อยแถวรณรงค์แก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าและฝุ่น PM 2.5 เพื่อไปสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนให้ตระหนักถึงอันตรายของฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ปัญหาพวกนี้นะครับ ซึ่งเขาประกาศห้ามเผาเด็ดขาดในพื้นที่โล่งและพื้นที่การเกษตร 61 วันเลย ตั้งแต่ 1 มีนาคมถึง 30 เมษายนครับ